สวัสดีครับ วันนี้ก็นะครับจะพาท่านนะครับมา ชมนะครับการ นะครับกวนข้าวทิพย์นะครับประจำปีของนะชาวพี่น้อง นะครับบ้านนาตังนะหมู่ที่ 9 ของเรานะครับ ซึ่งนะฮะ วันนี้ก็จะพาท่านนะครับมาดูนะฮะ ว่าประเพณีนะการกวนข้าวทิพย์นะครับ ต้อง ใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ ก็นะติดตาม มาชมนะครับ ซึ่งนะขั้นตอนนะครับ การกวนข้าวทิพย์นะครับ ที่สำคัญก็ต้องมีนะฮะหนึ่งน้ำอ้อยสดนะครับ น้ำอ้อยก็นะเป็นอ้อยที่นะคนน้ำอ้อยนะฮะได้นะฮะ ถวายวัดมาแล้วก็นะครับของ ชาวบ้านนะครับ ที่มีนะครับจิต กุศลนะฮะก็ นะช่วยกันฮะบริจาคมานะครับ คนละ มัดสองมัดนะครับ แล้วก็นะฮะของยายหยีนะครับก็บริจาคมานะครับ อันนี้ก็พาฮะมาชมนะครับในครัวนะครับก็จะมีนะคุณยายๆนะครับ
ยายต้องถ่ายให้ยายสวยๆเด้อ
นะครับ คุณยายก็นะครับ อันนี้ก็เป็นนะส่วนประกอบนะครับที่ นะฮะเราจะนะครับเอามานะทำนะครับข้าวทิพย์นะครับ ส่วนประกอบก็เยอะนะครับ ไม่ใช่ว่า จะทำกันง่ายๆนะครับข้าวทิพย์ อันนี้นะครับเราถ่ายให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็จะมาสอบถามยายว่านะครับ ต้องใช้อะไรบ้างนะฮะก็นะครับเยอะแยะมากมายนะครับก็ผลไม้108ชนิดนะครับ มีนะฮะ จบกก็มีนะฮะจบกคั่วมีพลับพลึงมีละมุดองุ่นนะฮะ ผลไม้ทุกอย่างครับก็จะนะฮะบด แล้วก็เอามาเป็นส่วนหนึ่งนะครับของข้าวทิพย์นะครับ นี่ก็จะเป็นนะเครื่องแป้งนะครับ นี่ก็เป็นนะครับผลไม้ทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างนี่ก็นะฮะ จะบด นะครับบดแล้วก็ใช้เป็นส่วนผสมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะฮะแป้ง ซึ่งนะเป็นนะฮะ สัดส่วนที่คุณยายนะครับได้นะครับทำการ
ไว้นี่แต่เตอ
คลุกเคล้านะฮะ
ดักอันนี้
ผลไม้ก็หลายอย่างหลายชนิดนะครับ
คงกระหม่อมเครื่องรถตับเตี้ย ถ้าคงกระแม่มันเธอเธอด้วยเต้า
อันนี้ก็จะเป็นนะเครื่องปรุงนะเดี๋ยวเราจะมาสอบถามนะครับ อีกสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็ มาดูนะการกวนนะ แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะฮะหญิงสาวนะครับ ที่ นะครับ ได้มานะกวนข้าวทิพย์นะครับ
ใส่น้ำอ้อยยังใส่แล้ว มาแล้ว ไม่ใส่รองเท้าเดี๋ยวมันจะนั่นนะ
นะครับกิจกรรมนะครับประเพณีนะการกวนข้าวทิพย์นะครับก็จัดกันเป็นประจำทุกปีนะครับ ของพี่น้องนะชาวบ้านนาตังของเรานะครับ นะครับ อันนี้ก็นะครับเป็นนะฮะหญิงงามที่ นะครับได้มานะกวนข้าวทิพย์นะครับ ซึ่งนะครับก็
ก็กระเมงเราเองค่ะกระเมง
มือจะไปทายายเด้อยายไม่ยายมายังไม่ได้กินปลา
ทางนี้วิลลี่ เดี๋ยวมาเด้อวิลลี่เติมเรื่อยๆตามไม่ต้องเทเรื่อยใส่ชั้นหนึ่งสอง
เอาหลานไปส่งก่อนเดี๋ยวมา
พอ ระวังมันจะแฉะ
อันนี้เป็นอันนี้สูตรไหนแล้วครับ อันนี้คือแป้งอะไรครับ
อันนี้สูตรสองแล้วค่ะ
อ๋ออันนี้สูตรสองอ่ะอันนู้นสูตรที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ จ้าสูตรหนึ่งก็น้ำกับข้าวค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นนะฮะสูตรสองนะครับ เดี๋ยวมาดูสูตรหนึ่ง
ข้าวเหนียวนะคะ
ครับ อันนี้เป็นสูตรหนึ่งนะครับ สูตรหนึ่งจะเป็นนะน้ำอ้อยนะครับ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปนะครับ ก็จะใช้นะสาวงามนะครับกวนไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ พอกวนได้ที่แล้วนะครับ พอ น้ำเริ่มแห้งเริ่มเหนียวได้ที่นะครับ ก็จะย้ายมาเป็นนะสูตรสองนะครับ
เดี๋ยวอนุยังหาคนโกย
นี่ครับสูตรสองนะครับ
อันนี้สูตรสองแล้วนะคะ
สูตรสองนะฮะก็
ไม่ใช่
นะครับ
ยายก็เอาน้ำใส่หน่อยๆด้วย
เมื่อสาวงามนะได้กวนนะสูตรหนึ่งแล้ว อันนี้ก็เป็นนะสูตรสองนะครับ
นะคะสูตรสอง
สอง ไปดึกดำบรรพ์
สูตรสองก็จะเป็นยายายนะคะ
สูตรสองก็เป็นนะค่อนข้างที่จะนะครับ เป็นสาวอันนี้ก็วัยแรกรุ่นเหมือนกันนะครับ
โฆษณาเลยใครมีแรงเริ่มแล้วมาเลย
ครับ
สาวเรือน้อยเอาใครว่างก็มาเด้อ
จ้านะครับ
ใครว่างก็มาเด้อร่วมด้วยช่วยกัน
อันนี้แป้งอะไรครับนี่คุณพี่แป้งอะไรครับ
แป้งข้าวพองข้าวโอยข้าวตอก
ข้าวตอก
โอ้แป้งข้าวตอกนะครับ แล้วก็
ของทุกอย่างค่ะไม่รู้อะไรเลยรวม
ทุกอย่าง
ถั่วลิสง
หมดทุกอย่างจ้ะ
ครับ
น้ำตาลทรายแดง แล้วก็ข้าวตอกข้าว
ครับ อันนี้ก็ใช้กันนะฮะก็ทำกันเป็นประจำทุกปีนะครับ
จ้าประจำมันคือประเพณี
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ นี่ก็พานะมาชมนะครับ การคั้นน้ำอ้อยนะฮะอันนี้ก็นับเป็นส่วนหนึ่งนะครับ นะที่นะการกวนข้าวทิพย์นั้นจะขาดไม่ได้ก็เป็นน้ำอ้อยสดนั่นนะครับ นะเครื่องนี้ใช้ทนนะครับ ใช้มาแล้วอ่ะฮะ10 ปีนะครับยังกิ๊บๆนะครับ เปลี่ยนลูกปืนแค่รอบเดียวนะครับลูกปืน นะครับรุ่นนี้นะฮะการดูแลบำรุงรักษาไม่แพงนะครับ ใช้ง่ายนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ การดูแลรักษา ไม่แพงนะครับ ลูกปืนแค่ไม่กี่ตัวนะครับรุ่นนี้ นี่ครับ ง่ายๆเลย ครับใช้ดีไหมครับนี่ลุง ใช้ดีไหมครับ
นี่ครับ
อ๋อลุงนะอันนี้นะครับการันตีคนใช้บอกใช้ดีนะครับ พูดไหนใช่ไหมโอเคนะใช้ดีใช้ดีนะครับ
ค่อยเอาใส่ไปเลยเตรียมไปเลยสิ
ตอนนี้ก็กำลังเร่งเครื่องกันนะครับก็การกวนนะครับก็นะ สาวๆเหล่านางฟ้านะก็กวนอยู่ข้างนอกนะครับนี่ก็จะเป็นนะฮะเหล่าคุณยายนะฮะ คุณยายนี่ก็ผ่านการเป็นนางฟ้ามาแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ข้างในนี่นะครับ
เริ่มตั้งแต่วันแรกเลยประเพณีบ้านอาตัง
พี่สอบถามวันนี้กี่วันแล้วครับนี่วันนี้
ตั้งแต่วันที่26ค่ะลากิจไป1
โอ
วัน
้ ตั้งแต่วันที่26นะครับก็
ใช่ค่ะใช่เริ่มตั้งแต่วันนั้นเลย
นะครับใช้เวลานะก็หลายวันนะครับกว่าจะเป็นนะข้าวทิพย์นะครับ
ถูกต้องไอ้ข้าวเทวดา
เป็นนะฮะข้าวเทวดามีตำนานนะครับข้าวทิพย์นี่มีตำนานนะ
ใช่จากงานบ้านนาตังทำไม่เหมือนใคร
อันนี้นะก็เป็นนะส่วนผสมนะครับที่นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับก็ได้รับนะครับบริจาคนะครับมานะจากชาวบ้านนะครับก็ นะครับ บริจาคนะฮะสมทบทุนนะครับคนละนิดคนละหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นนะส่วนประกอบนะครับโอ้ นี่นะครับแป้งนะฮะ น้ำตาลผลไม้นะครับ108 ชนิดนะครับ น่าจะเกิน108แล้วครับ ครับ นี่นะฮะ นะครับ คือวัตถุดิบทุกอย่างนะครับก็ทำเองนะครับ ซื้อมาแล้วก็มา คลุกเคล้ามาปั่นมาบดนะฮะทำเองทุกอย่างนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 26 นะครับ วันนี้ก
ใช่ค่ะใช่
็วันที่ 5 นะฮะก็
วันที่6วันนี้วันที่6เรากวนก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็เกือบ10
วันที่ 6
วันแล้วนะคะ
โอ้นะเกือบ 10 วันแล้วนะครับ ก็ถือว่า
ชาวบ้านร่วมด้วยช่วยกันบ้านนาแตนมีที่เดียว
นะครับ
ประเพณีวัดบ้านเราจะไม่ทิ้ง ร่วมแรงร่วมใจกันดีมากเลยบ้านเรา
อันนี้ก็จะเป็นนะฮะน้ำต้มสมุนไพรนะครับ
สามัคคี
น้ำต้มสมุนไพรจะให้กลิ่นหอมนะครับอันนี้ก็จะเป็น นะครับน้ำใบเตยนะน้ำใบเตย น้ำใบเตยก็จะให้กลิ่นหอมนะครับ แล้วก็นะข้าวทิพย์ก็มีรสชาติน่ากินนะ
ใครสนใจมากวนถึงวันที่
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นนะน้ำอ้อยนะที่ เราคั้นมาแล้วก็นะผ่านกระบวนการนะการต้มนะครับ นี่เป็นน้ำอ้อยนะฮะมันก็จะเป็นนะครับน้ำนะครับสมุนไพรนะฮะก็จะเป็น น้ำใบเตยนะนี่จะเป็นน้ำอ้อยนะฮะ อันนี้ก็เป็นน้ำอ้อยอีกหม้อหนึ่งนะครับ
จ้ะ
นี่ น้ำอ้อยสดๆนะครับ
อนุยาสด
อันนี้อะไรยายอันนี้
ไหนคะ
ยา ยา อันนี้ยาสมุนไพร
ยาสมุนไพรอ่ะเหมือนยากระตักน่ะ
อ๋ออันนี้เป็น อ๋อเป็นยาสมุนไพรนะฮะ
เป็นยาสมุนไพรเหมือนที่เราทำในลูกกรรมฐาน
ครับ อ๋อนี่สมุนไพร108 ชนิดนะครับ แก้ปวดเมื่อยนะครับเพิ่มบำรุงกำลังนะก็ว่ากันไปนะครับ ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นนักการกวนข้าวทิพย์นะครับอันนี้ก็จะเป็น นะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ข้าวเหนียวผสมกับน้ำอ้อยนะครับแล้วก็ใส่เมล็ดถั่วลงไปนะครับ ก็จะกวนอย่างนี้นะเรื่อยๆนะครับจนว่า มันเริ่มแห้งนะก็จะเติมแป้งเติม นะวัตถุดิบลงไปเรื่อยๆนะครับ เป็นประเพณีมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับว่าต้องใช้นะสายสิญจน์นะล้อมนะครับเห็นไหมครับ นี่นะ วันนี้มีกันนะฮะ3 เตานะครับ อันนี้ก็เป็นนะอีกเตาหนึ่งนะครับก็
เตาที่สี่
อันนี้เป็นเตาที่3นะฮะเตาที่3 คอยนะฮะคอยเติมน้ำนะครับไปเรื่อยๆนะครับ
ซึ้งมากเลย ชายหน้านางฟ้าด้วย ซึ้งมากเลยร้องไห้เลย ชายหน้านางฟ้าทั้งสาม สามพรหมจรรย์ทั้งหมด สามพรหมจรรย์
ประเพณี กวนข้าวทิพย์นะครับต้องนะส่วนหนึ่งนะครับ เราต้องนะฮะใช้สาวพรหมจรรย์นะครับกวนนะฮะข้าวทิพย์นะครับอันนี้ยายบอกนะครับคุณยายบอกนะครับ ก็พามาชมนะครับบรรยากาศนะอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นนางฟ้าเหมือนกันนะครับเตานี้
นางฟ้างอมแล้ว
นี่เป็นนางฟ้านะจำแรงแปลงร่างลงมากวนข้าวทิพย์นะครับ
สาวพรหมจรรย์ทั้ง นี่ก็เป็นข้าวทิพย์ใครได้รับประทานแล้วก็ สุขกายสบายตัว
สุขกายสบายนะครับเพราะว่าส่วนประกอบ
ส่วนประกอบ 108 จำพวก
ครับ 108 ชนิดนะสมุนไพรนะรากไม้ก็มีนะครับแป้งตระกูลถั่วตระกูลงามีทุกอย่างนะครับ
ทุกอย่างเลยอย่างละนิด
อ้อยยาก็มีนะครับอ้อย 4-5 สายพันธุ์นะครับ
พันดำพันเหลืองพันขาว
ดำเหลืองขาวเขียวมีทุกอย่างนะครับ
ก็จะกระโดดรึงจ้ะ
คุณยายก็มานั่งให้กำลังใจนะครับ คุณสอบถามคุณยายนะครับว่า ประเพณีนี้ทำกันมาหลายปีหรือยังครับคุณยาย โอ้
ทำตั้งแต่รู้จัก
ครับ
ทำ
ทำตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็กๆน้อย
มาก็เห็นเลยอ่ะ
โอ
นี่ยายอายุ 72แล้วโตมาก็เห็นเลย
้ ครับ แสดงว่าประเพณีก็น่าจะมีการเริ่มทำมาเป็น100 ปีแล้วครับเพราะว่า
จ้า สมัยปู่ย่าตายายเรา
ครับ ยายบอกว่าแกอายุนะฮะ72ก็เห็นนะการทำ
ตอนเด็กๆพ่อแม่ยังพามานอนค้างนี่เลย
ครับ ครับนี่อันนี้ใส่อะไรครับนี่คุณพี่
อันนี้เขาเรียกอะไรประเปือยอ่ะภาษาไทยเรียกอะไรนะ
โอ้ประเปือยนะครับ
ผัก
ถั่วพลูใช่ถั่วพลู
โอ้ ถั่วพลูนะครับ
จ้า ถั่วพลูปัน
นะครับ
ผักบุ้งผักอะไรก็ใส่ค่ะ
เอาผัก
ครบร้อย
อย่าง
อย่าง
อันนี้ใช้เวลากวนหนึ่งเตานี่นานแค่ไหนครับคุณยาย
โอ้ย6 ชั่วโมง7 ชั่วโมงค่ะ
โอ้ครับ
ไม่ธรรมดาค่ะ
ได้ที่แล้วก็
ได้ที่ให้มัน
ไม่ได้ดูเวลาหรอก
ครับ
บางทีเวลาไม่ได้
อันนี้ก็น่าอาศัยนะความอาศัยประสบการณ์นะครับว่าเตาไหนที่ได้แล้วนะครับอันนี้ไม่เวลาไม่แน่นอนนะครับต้องอาศัยประสบการณ์นะครับ
แต่ประมาณ 6-7 ชั่วโมง
6-7 ชั่วโมงครับถึงจะเสร็จนะฮะหนึ่งเตานะครับ ก็พามาดูเตาของนะฮะ สาวๆนะครับนี่มีคุณยายคอย take care นะครับนี่ support อยู่ด้านหลังนะครับเตานี้ เพราะว่า น้องเขาเพิ่งนะฮะคั้นใหม่นะครับก็ต้องให้คุณยายคอยบอกนะครับ นี่คั้นใหม่กวนใหม่นะครับกวนใหม่ <laughs> ครับ นี่นะฮะ ครับนี่คุณยายต้องนั่งให้กำลังใจนะครับคอยนะแนะนำวิธีนะครับ
โอ้ยายกลัวลงอายุลง 85ហើយអាណា
นี่นะครับ ครับโอ้ยายบอกว่ายายกวนมาจนอายุ85นะครับก็นี่ครับ ทุกวันนะฮะร่างกายยายก็นะครับยายก็เลยนะครับส่งตัวแทนมานะครับนี่นะเป็นหลานคุณยายหลานคุณยายนะครับ
ขอใส่โอวัลตินหน่อยค่ะ
อันนี้เป็นโอวัลตินนะครับนี่นะฮะ ใส่ทั้งสมุนไพรแล้วก็โอวัลตินนะครับโอวัลตินนี่นะ ครับเพิ่มความหวานนะครับให้เพิ่มสีสันนะครับนี่นะครับ โอวัลตินกาแฟก็ใส่นะครับ น้ำผึ้งก็มีนะมีทุกอย่างนะครับ สรรพสิ่งนะที่กินได้นะครับก็ใส่ลงไปนะครับ นี่นะ นับกวนนี่ก็นะครับไม่ใช่ง่ายนะครับเพราะว่า นะครับหนึ่งนะควันนะก็ทำให้แสบตานะครับ นี่นะฮะเหล่านางฟ้าก็แสบตาก็ต้องทนนะครับเพราะว่าเป็นประเพณีนะครับที่ เรานะฮะทำมากันอย่างยาวนานนะครับนี่
អាណៃមកនៅនេះស្រួលដល់មែនអាណៃ
บาทนะครับ ครับ
អើយទៅនេះ នៅកូនឯងនៅនេះស្រួលទៅ កលវារស់ណា
นะครับ ครับ
បើត្រូវគ្នាពីណាមក
คุณยายก็ให้สัมภาษณ์นะครับ
ចា កូនឯងនៅស្រួលទៅ
เดี๋ยวจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนผสมก็นะฮะใส่ตามเรื่อยๆนะครับส่วนผสมนะครับ อันนี้นะฮะเริ่มตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ครับคุณยายวันนี้เริ่มตั้งแต่กี่โมง โอ้เริ่ม8 โมงครับก็น่าจะนะครับมีถึงประมาณ5 โมงเย็นนะครับนี่เตาหนึ่งนะครับ โอ้บ่าย 2บ่าย 3นะครับก็ นะครับ ตอนนี้สีดำนั่นฮะ นะครับเนื้อของนะฮะข้าวทิพย์น่าจะเริ่มได้ที่แล้วนะครับ ต้องใช้ฟืนนะฮะปริมาณมากนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำผึ้งนะครับ ช่วงนี้น้ำผึ้งหายากครับตามป่าก็นะใช้เป็นน้ำผึ้งสำเร็จนะครับ โอ้อันนี้ก็ใส่นมข้นหวานนะครับ เพิ่มความหวานให้กับนะฮะ ข้าวทิพย์นะครับ
น้ำร้อนเอาน้ำร้อนใส่อะ
เม็ดเต้เม็ดเต้
อ๋ออันนี้เป็นนะลูกแต้นะฮะ ครับก็เป็นนะลูกแต้
มะขาม
อ๋อลูกแต้ลูกแต้นะครับ นะก็ต้องใช้ความอดทนนะฮะอย่างสูงในการคั่วในการทำนะครับ นี่
เอาไปแช่น้ำ